สวัสดีทุกท่านนะผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบสี่ ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีชื่อตอนว่าคดีพยายามฆ่าเผ่ามังกรฟ้าณดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัวย้อนอดีตภายในปราสาทแพนเจียซึ่งซาโบได้จัดการพวกทหารนั้นลงได้อย่างง่ายดายแต่ทว่าขณะเดียวกันนั่นเองจู่ๆก็มีใครบางคนนั้นปรากฏตัวออกมานายคือซาโบสินะซึ่งเมื่อเห็นอย่างนั้นซาโบนี่ก็มีท่าที่ตกใจก็เลยตั้งท่าที่จะต่อสู้ซึ่งเมื่อดูดีๆซาโบนั้นก็เลยรู้ว่าเธอคนนี้ก็คือจิวเวลรี่วันนี่ซึ่งวันนี่นั้นก็ได้ยิ้มออกมารู้เรื่องแล้วแบบนี้ก็ดีเป้าหมายของเราก็อาจจะตรงกันก็ได้นะแล้วหลังจากนั้นพวกทหารยามพวกเขานั้นก็ได้ประกาศออกไปมีผู้บุกรุกที่ห้องทหารอารักขากุญแจไขปลอกคอทาสโดนขโมยไปแล้วซึ่งซาโบกับวันนี่นี่ก็ได้วิ่งออกไปซึ่งซาโบนั้นก็ได้พูดขึ้นฉันเคยได้ยินมาแล้วว่าคุณคุมะมีลูกสาวอยู่บอนนี่นั้นก็เลยตอบกลับไปฉันเองก็ตามข่าวของกองทัพปฏิวัติมาตลอดเลยเพราะงั้นฉันจะขอเชื่อใจพวกนายก็แล้วกันฝากพวกนายช่วยปล่อยตัวพ่อด้วยนะแต่ทว่าขณะเดียวกันนั่นเองอีกาคาราสึนั้นก็ได้โผล่ออกมาซาโบก็ได้บอกกับคาราสึคาราสึเอากุญแจไปซะแล้วฝากบอกพวกมอลลี่ด้วยว่าถ้าเอาปลอกคอของคุณคุมะกับพวกทาสออกไปแล้วให้กลับกองบัญชาการได้เลยภารกิจของเราเสร็จสิ้นแล้วเมื่อได้ยินอย่างนั้นคาราสึนั้นก็เลยถามต่อแล้วนายล่ะซาโบซึ่งซาโบนั้นก็ได้ตอบกลับไปหมดธุระแล้วฉันจะตามไปที่หลังซึ่งคาราสึนั้นก็เข้าใจรับทราบระวังตัวด้วยล่ะแล้วอีกาคาราสึก็ได้คาบเอากุญแจบินกลับไปแล้วซาโบก็ได้หันมาถามบอนนี่ต่อจากนี้ไปเธอจะทำไงบอนนี่ซึ่งบอนนี่นั้นก็ได้ตอบกลับมาฉันจะไปที่เอ็กเฮดแล้วถามเวกพังว่ามีวิธีกู้จิตใจพ่อกลับคืนมาหรือเปล่าถ้ามันทำไม่ได้แล้วก็แต่ทว่าขณะเดียวกันนั่นเองจู่ๆเสียงของพวกทหารยามนั้นก็ได้ดังขึ้นมันอยู่ทางนี้แต่ทว่าในชั่วพริบตาซาโบนั้นก็ได้อุ้มบอนนี่กระโดดขึ้นไปบนขื่อเพื่อหลบพวกทหารยามซึ่งเมื่อพวกทหารยามมาถึงต่างก็พากันงงแปลกแฮะเมื่อกี้ยังเห็นเงาคนอยู่เลยจำนวนทหารยามของหอคอยฝั่งนี้ลดลงอีกแล้วเหรอทั้งที่หอมันก็กว้างขนาดนี้แท้ๆอะไรกันแกไม่รู้เหรอที่คนลดลงแบบนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะไอ้นั่นนั่นแหละซึ่งเมื่อทหารอีกคนได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็งงๆไอ้นั่นอะไรวะส่วนทางด้านบอนนี่ที่ถูกซาโบอุ้มอยู่เธอนั้นก็ได้พูดขึ้นทะโทษทีส่วนพวกทหารยามก็ยังคงคุยกันเพราะดันไปเห็นมันเข้าไงอีกคนนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาหือเห็นอะไรแต่ห้องลับเนี่ยนะเจ้าบ้าอย่าเอาเรื่องแบบนั้นมาพูดเล่นๆสิฟะแล้วจากนั้นซาโบก็ได้พาบอนนี่นั้นออกไปนอกปราสาทขอบใจนะแล้วซาโบนั้นก็ได้บอกกับบอนนี่เอ็กเฮดอยู่ที่ฝั่งโลกใหม่ส่วนพวกฉันอยู่ที่ทะเลฝั่งตรงข้ามขอให้โชคดีนะบอนนี่นั้นก็เลยตอบกลับไปทำตัวไม่ถูกเลยแฮะมาให้กองทัพปฏิวัติช่วยแบบนี้เนี่ยเมื่อได้ยินอย่างนั้นซาโบนั้นก็เลยพูดขึ้น ยังไงคนที่เราอยากช่วยก็คือคนเดียวกันนั่นแหละบอนนี่นั้นก็ได้ตอบกลับมาอืมฝากพ่อฉันด้วยนะแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ห้องประชุมหน้าบัลลังก์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งในตอนนี้ราชาครอบบากำลังคุยอยู่กับห้าผู้เฒ่าเจ้าอยากถามอะไรหรือครอบบราราชาแห่งอาราบัสตาซึ่งราชาครอบบ้านั้นก็ได้พูดขึ้นจะเริ่มพูดจากตรงไหนดีนะเอาล่ะองค์กรที่มีนามว่ารัฐบาลโลกถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อแปดร้อยปีก่อนโดยเหล่ากษัตริย์ยี่สิบองค์พวกเขาในฐานะผู้สร้างโลกต่างก็ย้ายถิ่นฐานพาตระกูลของพวกตนขึ้นมาอยู่บนแมรี่จัวแห่งนี้ด้วยกันเมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็ถูกเรียกว่าเผ่ามังกรฟ้าและกลายเป็นผู้ปกครองที่ยืนอยู่ณจุดสูงสุดของโลกตลอดแปดร้อยปีที่ผ่านมาบรรดากษัตริย์ยี่สิบองค์นั้นทุกคนล้วนมีฐานะเท่าเทียมกันและเพื่อป้องกันไม่ให้ใครยึดอำนาจขึ้นเป็นจอมเผด็จการเพียงผู้เดียวพวกเขาทั้งยี่สิบองค์จึงสร้างบัลลังก์เปล่าขึ้นและสาบานว่าจะไม่มีผู้ใดอาจหาญขึ้นนั่งบัลลังก์นี้เป็นอันขาดพร้อมทั้งปักอาวุธยี่สิบเล่มล้อมบัลลังก์เอาไว้ขณะเดียวกันในอาณาจักรยี่สิบแห่งที่เสียราชวงศ์ของตนไปก็ได้มีการเลือกกษัตริย์คนใหม่ขึ้นมาปกครองแทนจวบจนปัจจุบันดังนั้นจึงไม่มีผู้ที่มีสกุลเดียวกับราชวงศ์ของยี่สิบผู้ก่อตั้งลงเหลืออยู่ในอาณาจักรของตนเลยแต่ทว่าอาราบัสตานั้นไม่เหมือนกับที่อื่นราชินีลิลี่แห่งราชวงศ์เนเฟตาลีผู้เป็นกษัตริย์ในตอนนั้นแม้จะมีชื่อเป็นหนึ่งในยี่สิบผู้ก่อตั้งแต่นางก็เลือกจะไม่เป็นเผ่ามังกรฟ้าและเดินทางกลับมายังอาราบัสตาแทนชื่อของตระกูลเนเฟตาลีจึงยังอยู่ในอาณาจักรจนทุกวันนี้ด้วยเหตุนี้ถ้านับกันจริงๆอาวุธที่ล้อมบัลลังก์จะมีเพียงสิบเก้าเล่มเท่านั้นแล้วหนึ่งในห้าผู้เฒ่านั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาก็ถูกอย่างที่เจ้าว่ามาแล้วมันมีอะไรน่าสงสัยหรือราชาครอบบ้านนั้นก็เลยพูดต่อฉันได้อ่านเอกสารเก่าแก่ที่เหลืออยู่ในอาณาจักรจนหมดแล้วสิ่งที่พวกฉันพอจะรู้ได้ก็มีเพียงประวัติศาสตร์ที่เขียนขึ้นหลังช่วงร้อยปีแห่งความว่างเปล่าเท่านั้นแต่ปรากฏว่าในเอกสารเหล่านั้นกลับไม่มีชื่อของราชินีลิลี่เลยที่จริงแล้วเพราะนางไม่ได้เดินทางกลับมายังอาณาจักรอาราบัสตาเลยหลังจากนั้นน้องชายของราชินีลิลี่ได้ขึ้นครองราชย์ปกครองอาราบัสตาแทนพวกท่านพอจะรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางกันแน่เซนเจกาเซียเซตเทิลก็เลยพูดขึ้นนึกว่าจะถามเรื่องอะไรแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ท่านอิมที่อยู่ในห้องแห่งหนึ่งซึ่งเธอได้เปิดหอยทากสื่อสารอยู่ด้วยและกำลังฟังการพูดคุยของห้าผู้เฒ่ากับราชาครอบบ้าเรื่องมันผ่านมานมนานตั้งแปดร้อยปีแล้วจริงอยู่ว่ากษัตริย์แห่งอาราบัสตาคือผู้เดียวที่เลือกจะไม่อาศัยอยู่ที่นี่เพราะเราเองก็เข้าใจว่านางน่าจะเดินทางกลับไปที่อาณาจักรของตนแต่จะด้วยเหตุผลหรือแรงจูงใจอะไรใดๆนั้นต้องขออภัยด้วยนะแต่เรื่องมันผ่านมาตั้งนานแล้วพวกเราเองก็ไม่รู้หรอกเมื่อได้ยินคำตอบอย่างนั้นราชาครอบบ้านั้นก็นิ่งไปแล้วก็ได้ถามขึ้นว่าถ้างั้นดีคืออะไรเมื่อได้ยินถามอย่างนั้นพวกห้าผู้เฒ่านั้นต่างก็พากันนิ่งแล้วก็ได้พูดขึ้นทำไมถึงถามเรื่องนั้นราชาครอบบ้านั้นก็เลยตอบกลับไป ที่จริงแล้วมีจดหมายสั้นๆฉบับหนึ่งที่พระนางเขียนไว้เมื่อแปดร้อยปีก่อนและถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นในราชวงศ์ของฉันแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่ภายในปราสาทแพนเจียลานสังสรรค์เสียงกรีดของชิราโฮชินั้นดังขึ้นได้โปรดหยุดเถอะค่ะได้โปรดขอร้องละมันเจ็บนะครับใครก็ได้ช่วยด้วยซึ่งในตอนนี้นะครับเซนชาร์ลอตกับพ่อได้กลับมาจับตัวชิราโฮชิอีกครั้งโดยการให้คุมะนั้นเป็นคนลงมือเอาโซ่มัดตัวชิราโฮชิเอาไว้แล้วเซนชาร์ลอสนั้นก็ได้พูดขึ้นสำเร็จแล้วนะท่านพ่อด้วยหัวใจที่ไม่รู้จักยอมแพ้ของผมจับนางเงือกยักษ์ได้แล้วจ้าแล้วลอสวาร์ผู้เป็นพ่อก็เลยพูดขึ้นอืมเก่งมากชาร์ลอสส่วนพวกกษัตริย์ที่เห็นเหตุการณ์พวกเขานั้นต่างก็พากันตกแย่แล้วเจ้าหญิงชิราโฮชิสุดที่รักของเราแล้วชาร์ลอสนั้นก็ได้หัวเราะออกมาอู้หูอยากได้อะไรเป็นอาหารล่ะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะขี่เธอแล้วพาออกไปเดินเล่นในเมืองทุกและถ้าจะไม่ฟังคำสั่งแล้วก็เธอจะต้องเจ็บตัวแน่ซึ่งชิราโฮชินั้นเธอก็ได้ร้องไห้ออกมาไม่เอานะได้โปรดเธอค่ะใครก็ได้ช่วยฉันทีส่วนพวกกษัตริย์นั้นต่างก็พากันกลัวจนตัวสั่นซวยละป้าป๋าทั้งพวกองครักษ์ก็อยู่ที่หอประชุมกันหมดแบบนี้คงต้องเพ่นโลดซึ่งพวกราชวงศ์เหล่านี้ต่างก็พากันวิ่งหนีหางจุกตูดซึ่งเมื่อเห็นอย่างนั้นชิราโฮชินั้นก็มีท่าทีตกใจอะไรกันแล้วพวกราชวงศ์นั้นก็ได้พูดสวนกลับมาพวกเราไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นส่วนทางด้านชาร์ลอตนั้นก็มีท่าทีโมโหเฮ้ยนางเงือกเมื่อกี้แกบอกว่าไม่เอาหรอกล้ากระด้างกระเดื่องกับฉันหรือไงแล้วพวกราชวงศ์นั้นก็ได้พูดต่อยังไงหล่อนก็ไม่เอาพวกเราอยู่แล้วจะไปสนชีวิตผู้หญิงพันนั้นทำไมฟะเอาตัวรอดก่อนดีกว่าแล้วในขณะเดียวกันพี่ชายของชิราโฮชิก็ได้พุ่งตรงเข้ามาหลีกไปซะเจ้าพวกสาลายปวกเปียกไม่เห็นอย่างนั้นพวกราชวงศ์นั้นก็ได้พูดขึ้นเวอองค์ชายแห่งอาณาจักรเลียวงูนี่นาพวกนายอย่าไปยุ่งดีกว่ามั้งเดี๋ยวก็ได้ล่มสลายกันทั้งอาณาจักรหรอกส่วนฟุคาโบชินั้นก็ได้พูดขึ้นชิราโฮชิโทษทีนะที่ปล่อยให้คลาดสายตาจนเกิดเรื่องเรากลับบ้านกันเถอะแล้วก็ไม่ต้องมาที่แบบนี้เป็นครั้งที่สองแล้วเมื่อได้ยินอย่างนั้นชิราโฮชินั้นก็เลยพูดขึ้นท่านพี่แล้วพี่ชายทั้งสามของชิราโฮชิก็ได้พุ่งตรงมาที่ชาร์ลอตบังอาจนักเจ้าเผ่ามังกรฟ้าซึ่งเมื่อเห็นอย่างนั้นชาร์ลอตนั้นก็ได้สั่งคุมะจัดการพวกมันซะธาตุไร้เทียมทานคุมะซึ่งคุมะนั้นก็ได้อ้าปากยิงลำแสงใส่พวกพี่ชายของชิราโฮชิจนเกือบหลบแทบไม่ทันว้าบาโทโลมิวคุมะหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัดสภาพน่าเวทนาจริงๆอย่าไปกลัวมันลุยเลยลิวโบชิมัมโบชิแล้วชาร์ลอตนั้นก็ได้พูดต่อฆ่าพวกมันได้เลยคุมะต่อให้เป็นราชวงศ์ฆ่าทิ้งแล้วยัดเงินหน่อยก็จบเรื่องแล้วแถมไอ้พวกนี้ยังเป็นแค่มนุษย์เงือกอีกซึ่งในขณะเดียวกันรีเบคก้าเธอนั้นก็ได้เข้ามาหาชิราโฮชิชิราโฮชิส่วนทางด้านเลโอนั้นก็ได้พูดขึ้นรีเบคก้าหมอนั่นมันเอาอีกแล้วซึ่งรีเบคก้านั้นก็มีท่าทีโมโห ยกโทษให้ไม่ได้ส่วนชิราโฮชิเมื่อได้เจอกับพวกรีเบคก้าเธอนั้นก็มีท่าทีตกใจท่านรีเบคก้าแล้วในขณะเดียวกันไซนั้นก็ได้วิ่งเข้ามาเฮ้ยมายอสกาดพวกนี้มันเล่นได้เลยใช่ไหมซึ่งมายอสกาดนั้นก็ได้พูดขึ้นได้เลยเดี๋ยวฉันรับผิดชอบทุกอย่างเองแล้วมายอสกาดก็ได้มาขวางทางฟุคาโบชิเอาไว้ท่านฟุคาโบชิเชื้อพระวงศ์อย่างท่านได้โปรดอดทนไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจัดการทุกอย่างเองซึ่งฟุคาโบชินั้นก็หยุดชะงักเมื่อถูกขวางเอาไว้แล้วจากนั้นชาลอสก็ได้หันไปพูดกับมายอสกาดมายอสกาดก่อนหน้านี้แกกล้ามากนะที่มาฟาดฉันคุมะหาเจ้ามายอสกาดซะส่วนทางด้านฟุคาโบชิเขานั้นก็มีท่าทีโมโหที่ถูกขวางเอาไว้ทำไมเราจะลงมือไม่ได้มายอสกาดไม่เห็นหรือว่าน้องสาวของเราโดนอะไรอยู่มายอสกาดนั้นก็เลยพูดสวนกลับไปให้พวกเราจัดการเถอะพวกเขาหนีได้แน่แล้วก็ไม่มีอาณาจักรที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วเพราะพวกเขาคือโจรสลัดไงล่ะแล้วในขณะเดียวกันนั่นเองเลโอกับไซก็ได้กระโดดหมุนตัวมาต่อหน้าชาลอสเตรียมที่จะโจมตีทอนตะตะคอมแบทวิชาลับมัดแปดกระแทกมังกรเหล็กหมาดซึ่งมาชิราโฮชิเห็นอย่างนั้นเธอก็เลยพูดขึ้นท่านเลโอท่านไซซึ่งเมื่อพวกราชวงศ์เห็นอย่างนั้นพวกเขาต่างก็พากันตกใจตาสวดตาดูนออกมาอย่านะนั่นมันเผ่ามังกรฟ้านะไว้ซึ่งเมื่อชาลอสเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขานั้นก็ถึงกับตกใจอ้าปากค้างแล้วทันใดนั้นเองชาลอสนั้นก็ได้ถูกโจมตีด้วยท่าประสานค้อนหางตะปูสว่านโจมตีเข้าใส่ที่หัวของชาลอสจนยุบตั้งแต่หัวลงไปทั้งตัวซึ่งเมื่อทุกคนเห็นอย่างนั้นต่างก็พากันตกใจว้าชาลอสจบสิ้นแล้วแบบนี้ถึงตายแหงนี่มันฆาตกรรมชัดๆนี่มันคดีฆาตกรรมเผ่ามังกรฟ้าเดี๋ยวพลเรือเอกกองทัพเรือต้องมาแน่แต่ทว่าขณะเดียวกันนั่นเองคุมะก็ได้ตั้งท่าเตรียมที่จะยิงลำแสงเลเซอร์มาที่ไซกับเลโอแต่ทว่าขณะเดียวกันนั่นเองมอลลี่นั้นก็ได้โผล่ออกมาจากพื้นดินแล้วกอดรัดคุมะเอาไว้ไม่ได้นะคุมะจังพอแค่นี้เถอะเธอไม่ต้องฟังคำสั่งใครอีกแล้วล่ะกลับกันเถอะนะไปกับพวกเราทุกคนเลยเมื่อพวกราชวงศ์ตกอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้พวกเขาต่างก็พากันตกใจเวอฮะทำไมมีเผ่าคนยักษ์อยู่ที่นี่ได้แล้วในขณะเดียวกันอีกาคาราสึก็ได้บินมาที่นี่พอดีมอลลี่ฉันเอากุญแจมาจากซาโบแล้วมอลลี่นั้นก็เลยตอบกลับไปคาราสึโอเคงั้นกลับลงไปกันเลยส่วนพวกราชวงศ์ไม่เห็นอย่างนั้นพวกเขาก็เลยพูดขึ้นอะไรกันเจ้านั่นเป็นผู้บุกรุกหรอนั่นมันมอลลี่หนึ่งในผู้บัญชาการแห่งกองทัพปฏิวัตินี่นะซึ่งมาเซนลอสวาสมาเห็นสภาพของชาลอตผู้เป็นลูกเขานั้นก็ตกใจแทบช็อกเฮ้ยลูกพ่อแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับมาที่ราชาครอปบ้าอีกครั้งซึ่งในตอนนี้มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ราชาครอปบ้านั้นตกใจเพราะเสียงฝีเท้าของท่านอิมกำลังเดินขึ้นบันไดมาซึ่งเมื่อพวกข้าผู้เฒ่าเห็นอย่างนั้นก็เลยพูดขึ้นท่านอิมราชาครอบบ้ายังอยู่ในห้องเลยนะครับซึ่งท่านอิมได้เดินขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์แห่งความว่างเปล่าซึ่งเมื่อราชาครอบบ้าได้เจอกับท่านอิมเขานั้นก็ตกใจตาค้างพูดไม่ออกส่วนท่านอิมนั้นก็ได้พูดขึ้นลิลี่ครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันแป ดสิบสี่ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะได้รู้ถึงเหตุการณ์ที่ราชาครอบบ้านั้นถูกฆ่าตาย หลังจากที่ได้เจอกับท่านอิม ใครเป็นคนลงมือนั้นยังไงก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผมสุดท้ายนี้ยังไงก็ขอฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ